สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมอีกทั้งยังมีการ spoil อีเวนต์หน้าด้วยซึ่งเป็นอีเวนต์จี้นะครับผมแล้วก็มีการ spoil แผนที่ใหม่ที่จะอัปเดตในครั้งยิ่งใหญ่ในวันที่ 16 ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูตามลำดับกันเลยดีกว่าเนาะเริ่มจากอีเวนต์นี้ก่อนเลยนะครับผมอีเวนต์ตัวละครที่เข้ามาในวันนี้ยังไม่มีตัวใหม่นะครับผมแต่เป็นการกลับมาของตัวละครสุดแข็งแกร่งนะครับผมอันประกอบไปด้วยน้องอีโวเอวานะครับผมผู้ซึ่งเป็นสายวิกที่ค่อนข้างวิกไวอยู่ถ้าดวงดีนะครับผมต่อไปเป็นน้องแอลโลนี่วงเวทมหาปลัยนะครับผมทาสีแบบโบมโบมเนาะตัวต่อไปก็ตัวละครสายล้มละลายผู้ซึ่งถ้าเกิดว่ามีจี้เล็กๆที่เรียกว่าสเก็ตบอร์ด paint นะครับผมก็จะกลายเป็นสายลมที่โคตรโหดเลยนะครับผมตัวสุดท้ายเนาะน้องไอรีนพ่นน้ำของเรานั่นเองอันนี้ก็จัดถือว่าเป็นสายวิกที่โหดร้ายอยู่พอสมควรนะครับผมสามารถ one turn kill ได้ถ้าเกิดว่าไม่โดนขัดขวางซะก่อนนะโอเคส่วนมากเป็นตัวละครสายวิกเหรอ แล้วแต่คนจะเล่นนะครับผมซึ่งวิธีการหานะเป็นวิธีการหาที่ค่อนข้าง ในความรู้สึกลุงคิดว่ามันยากนะครับผมเพราะว่าเราจะต้องซื้อแพ็คเนาะเมื่อกี้ไม่ต้องไปมองนะครับผมเราไม่มีสิทธิ์ซื้อหรอกเพราะว่าไอ้การ์ดที่สะสม4อันเนี้ยมันต้องใช้เงินนะครับผมในการซื้อจำนวนมากต่อ1ใบนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปแอบมองในประกาศตรงนี้นะครับผมแล้วเราเลื่อนลงมาอันสุดท้ายตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมเราจะเห็นเลข30เซนอยู่ตรงนี้เนาะเอ๊ะ ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับผมอยู่ตรงนี้ต่างหากแล้ว อันไหนวันนี้ เอาทำไมกลายเป็นเลือก costume ใช่อย่างนั้นล่ะ <laughs> ว่าจะเอาเข้ามาให้ดูอ่ะอยู่นี่ไง นี่ไง30เซน1ครั้งนะครับผมการแลกเปลี่ยนอีเวนต์ตัวละครที่กำหนด S บวก1ใบก็คือการเมื่อกี้แต่เราสะสมทำไม4ใบนะครับผมเราต้องไปหาจากที่ไหนอีกก็ไม่รู้นะครับผมในนี้เนาะดังนั้นการเติมเงินเพื่อได้ตัวละคร4ตัวนี้ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ตัวละคร meta เนาะเราไม่ต้องเสียเงินขนาดนั้นนะครับผมเราก็แค่เสียเพชรไปจำนวนมากหน่อยนะครับผมกับการเปิด rate เนาะสุ่มแพ็ค super premium ตรงนี้นะครับผม ใบละ200นะครับผมแต่เรามีโอกาสได้ตัวละคร Evolution ด้วยนะครับผมเพราะว่าดูจากการ drop ของแพ็คนี้เนาะนี่อยู่ตรงนี้นะครับผมอัตราการ drop นะครับผม S อยู่ที่ 89% นะครับผมในแพ็คนั้นเนาะ S ก็คือตัวละครที่เราไม่ได้ใช้หรอกนะครับผมแต่การ drop ตัวละคร S บวกนะครับผมมีถึง 10% ด้วยกันแล้วก็ในบรรดา S บวกที่ drop นะครับผมในนี้เนาะมีโอกาส 0.40% นะครับผมที่จะ drop ตัวละครระดับ Evo เป็นไง ว้าวซ่าไหม ไม่ว้าวซ่าเลยนะครับผมส่วนการเพิ่ม rate ตรงนี้เนาะไม่ได้ซื้อด้วยเพชรนะครับผมเพราะว่าต้องซื้อด้วยตังจริงนะครับผมแล้วก็จะได้แพ็คลูกบาศก์ตรงนี้มา เอ้า ไม่มีนี่ไง ลูกบาศก์ตรงไหนลูกบาศก์เพนกวินกุ๊กกู้เนี่ยลูกบาศก์เพนกวินนะครับผมก็มาเลือกดูนะว่าเกิดว่าเราอยากได้ตัวละครไหนนะครับผมก็เลือกแพ็คนั้นแต่เราจะไปถึงตรงนี้เหรอไม่ต้องทำอีเวนต์นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครผู้เล่นใหม่อะไรก็ตามอ่ะไม่ต้องทำอีเวนต์นี้เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าวันที่ 16อ่ะจะมีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็ตัวละคร ของประจำเดือนประจำ patch ใหม่อ่ะก็จะมาเนาะเราเก็บเพชรรอตัวนั้นดีกว่า ลุงจะไม่บอกนะว่าตัวไหนโหดในอีเวนต์นี้นะเพราะว่าลุงไม่อยากให้ทำนะครับผมก็ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนนั้นจบการรีวิวอีเวนต์ตัวละครเลยนะครับผมต่อไปเป็นการสปอยจี้นะครับผมจี้ที่จะเข้ามานะครับผมมีชื่อว่าโดนราชาผู้ถูกเนรเทศนะครับผมความสามารถของโดนราชาผู้ถูกเนรเทศก็ ตรงตัวตามชื่อเลยอะเนาะโอเคเข้าไปดูก่อนนะครับผมจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โดรนราชาผู้ถูกเนรเทศนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับผมมีโอกาส อ๋อโดนโล่ด้วย <laughs> โดนโล่ราชาผู้ถูกเนรเทศนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ของฉันเนาะมีโอกาส 55% นะครับผมที่จะชาร์จโล่1ขั้นสามารถชาร์จได้สูงสุด2ขั้นนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทำการย้ายเนาะ2ครั้งขึ้นไปนะครับผมใน1 turn มีโอกาส 80% ย้ายศัตรูไปยังเกาะร้างนั่นเองอันนี้เป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับผมต่อไปเป็นเวอร์ชัน Limited Edition นะครับผมความสามารถเหมือนเดิมเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือน้องเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วก็มีสายรุ้งอยู่ข้างหลังด้วยสดใสจริงๆเลย เฮ้ยน่าหาไหม เฮ้ยโอเคนะครับผมจบไปแล้วสำหรับการสปอยจี้อันนี้เป็นการสปอยนะครับผมยังไม่มีให้ทำนะครับผมอีเวนต์จี้จะมาในวันที่ 13 มั้ง เราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับผมที่ข้างล่างเนาะอีเวนต์เปิดในวันที่ 13 มิถุนายนนะครับผมเวลา บ่ายโมงครึ่งเนาะถ้าเกิดว่าทำตอนนี้จะไม่มีวัตถุดิบออกมานะครับผมเราจะเสียเพชรไปโดยเปล่าประโยชน์นะอีเวนต์จี้รอวันที่ 13 นะครับผมย้ำอีกครั้งอีเวนต์จี้รอวันที่ 13 แล้วหลังจากอีเวนต์จี้ 3 วันนะครับผมเราก็จะเข้าสู่การอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมก็จะมี map ใหม่เข้ามาเนาะที่เป็น map ที่มีชื่อว่า ปราสาทผีสิงนะครับผมหรือเราจะเรียกบ้านผีสิงก็ได้ถ้าเซิร์ฟไทยมันเรียกเนาะ ระหว่างนี้นะครับผมเราก็จะต้องเก็บสะสมนะครับผมการ์ดจองผีสิงล่วงหน้าเนาะเพื่อมารับนะครับผมเป็นจี้เบนจามินเนาะจี้เบนจามินนี้ความสามารถอะไรนั้น ก็ยังไม่รู้นะครับผมลุงก็ ไม่รู้เหมือนกัน ในนี้มีไหมเนี่ยในนี้เหมือนจะไม่มีนะเมื่อกี้ หรือว่าลุงมองไม่เห็น ไม่มีจริงๆด้วยนะครับผมลุงก็ยังไม่รู้ความสามารถของจี้เบนจามินเนาะแต่เราก็รู้แล้วแหละว่าวันที่ 16 มี map ใหม่เข้ามานะครับผมเมื่อ map ใหม่เข้ามาเนาะก็จะมีการแจกเพชรอีกมากมายนะครับผมพร้อมกับตัวละครแจกฟรีว่าใน map หน้าน่ะตัวฟรีจะโหดเหมือนกับน้อง EVO บีฮยอนลัง หรือเปล่า ถ้าไม่โหดเท่าก็คือแบบโดนบูลลี่นะครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับการอัปเดตทั้งหมดในวันนี้ลุงน่าจะลืมอะไรแหละ อันนี้เหรอ เล่นชนะ1ครั้งก็ได้เศษแร่มา100เล่นชนะ2ครั้งได้มา50ก็อย่าลืมสะสมไปด้วยกันละกันอ๋อแล้วก็อีเวนต์ตัวละครนะครับผมกับอีเวนต์จี้เนาะอยู่ถึงวันที่16แต่อีเวนต์จี้มาวันที่13อีเวนต์ตัวละครมาตั้งแต่วันนี้ ห้ามลืมนะ ไม่ลืมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมก่อนวันที่16กดตรงนี้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่กดมันจะหายไปเด้อ ลุงก็ยังไม่ได้กด เฮ้อีกสักวันจะมากดนะครับผมไปแล้วนะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมแอโรดี้ลุงก็ยังเล่นได้อยู่เนาะไปละแต่ไม่ให้หานะครับผมอีเวนต์นี้รอหาวันที่18วันที่16เนาะหลังวันที่16นะครับผมค่อยใช้เพชรเนาะ อดทนไว้นะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับผมกับบันนี้ ไปละ สวัสดีครับ จุ๊บๆครับ